นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับหรือกระทรวงดีอีนะฮะก็เปิดเผยว่าได้มีการร่วมมือกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อดำเนินงานตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี โดยในการประชุมเนี่ยได้มีการพิจารณาการแก้กฎหมายเร่งด่วน นะฮะเพื่อแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์รวมทั้งเร่งรัดคืนเงินให้กับผู้เสียหายโดยประเด็นแก้กฎหมายเร่งด่วนสรุปดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือการเร่งรัดคืนเงินให้กับผู้เสียหายโดยเฉพาะกรณีที่มีการระงับหรืออายัดบัญชีม้าที่มีเงินในธนาคารมีมูลค่าหลายพันล้านแต่ยังไม่สามารถคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้ เนื่องจากการดำเนินคดียังไม่สิ้นสุดหรือยังติดขัดข้อกฎหมายและก็กฎระเบียบที่ล้าสมัยครับ สองก็คือการเพิ่มโทษการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคล โดยถือว่าการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลเป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อประชาชนเศรษฐกิจนะและก็สังคมในวงกว้างจึงต้องมีการกำหนดบทลงโทษสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนร้ายในอัตราโทษจำคุกเพิ่มขึ้นจากหนึ่งปีเป็นห้าปีครับ สาม การป้องกันการโอนเงินแบบผิดกฎหมายของคนร้าย โดยการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ โดยเฉพาะที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลในต่างประเทศที่ผิดกฎหมายรวมถึงการโอนสินทรัพย์ดิจิทัลระหว่างบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคนร้ายหรือโจรออนไลน์นะครับ สี่ก็คือการระงับธุรกรรมต้องสงสัยในการในส่วนของการใช้ซิมนะหรือการสื่อสารต้องสงสัยเป็นการชั่วคราวนะครับ นอกจากนี้นะครับยังได้มีการหารือถึงแนวการแก้ไขกฎหมายในประเด็นอื่นๆที่เป็นปัญหาและก็เป็นอุปสรรคนะครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงกระบวนการดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีออนไลน์ที่จำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนทั้งนี้ทางคณะกรรมการนะครับก็มีมติให้คณะอนุกรรมการด้านกฎหมายรวบรวมประเด็นและก็จัดทำร่างกฎหมายพิเศษเพื่อเสนอคณะกรรมการพร้อมกับเสนอคณะรัฐมนตรีภายในสามสิบวันแล้วก็การป้องกันการโอนเงินแบบผิดกฎหมายของคนร้ายโดยการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับโดยเฉพาะที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลในต่างประเทศที่ผิดกฎหมายนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ